สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังบุตตทารสะสังคโห อนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยากตานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวาจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานินิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนากัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะทะปัมปราชิตาสัพพะทะโสถิงขฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขายังวิราคังอามาตังปณีตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศโธปริบันนยีสุจิงสมาธิมานันตริยากัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมวิชติ นะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังสปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนาสาทันเหนะนิกมิโนนิกามิโนโคตมะสาสตัมหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหะละถามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตตาหาเวชิตังไสโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวาเทโวนาคันทโพนามาโรสหพระมุนาชิตังอปชิตังกยีราตถารูปัสสะชันตุโนภาสิตามิทังอิเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปรายมาอิติกีรายมาปตากสัมปทานเนนะมา ตกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการะปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ภพรูปตายามา สัมมโนโนคารุยะธาตุเมเหตนาวาชานายาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวตันติอัฏฐตุเมเหปชาหายาถายะธาตุเมอัตนาวะชานายาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยาถาติอุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชรูปนิตสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโนปุญญานิกยีราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชรูปนิตสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโนโรกามิสังปชเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยาโมวาจายะอุทาเจตสาตังตสะเปตสาสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนาทุกติง คจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายาปัสสติอถานิพินทติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอถานิพินทติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายา ปัสสติอนาถานิพินทติทุเขเอสมโควิสุทธิยาอปันนากถานาเมเกทุติยังอาหูตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันหายะอปันนากังพาหุงเวสรณะ พาหุงเวสรนางยันติปภาตานิวนานิจะอารามารุขาเจตยานิมนุสาพยตัดชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุขาปะมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังคัญจะสารนังคโตระจิตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังสุขัสสะจาติกมังอริอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ อตีตังนานวาข้ามายะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตามปหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามานุภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิดอเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอเนตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาพุเทสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ยาเทวตาวิหา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหาระมันทะเลเถราจามัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรุณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุนายามะอะธัมเมอริยปะเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสปุญญสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะมาไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐา เมจปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชตะเวริโนสัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปันเจกะจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มี ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นส่วนแห่งบุญ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายสวดมนต์ สาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ